Cool. I'm the jump master.
จะได้ปะจะได้ปะ
I say we land here.
เฮียแม่ง
Get ready. Moving up.
เฮีย
Here goes nothing.
ชอบเฮียชอบ เอาเปลี่ยนตัวไอ้สัตว์
มีคนปะ
ไม่มี
มี
นี่
ชิบหายแล้ว แล้วกูลงแยก
Reload. Enemy down.
เอาค่ะ
อ้าว ดีละ
ช่วยเพื่อน รักเพื่อสัตว์
แต่ โง่
ด่ามัน
ดำ
We took first blood.
โอ้โดน burn ตลก
เฮ้ยเพื่อนกูโดน
ตลกโพด
เชี่ย
เราโดนเล่นปะ
เชื่อไอ้เชี่ยพอยเสียวไอ้เชี่ยพอยเสียว
โดน burn อ่อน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 ให้ลุ่มเลย
เชี่ยให้ลุมเบิร์นไอ้เชี่ย เชี่ยพอยให้ลุมเบิร์นอยู่ไหนอ่ะ
ลุงเลย พี่เบิร์นเป็นปะ
ที่ในบ้าน อ่อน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 
ออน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 
โอ้
เบิร์นไม่เป็นนะเราเนี่ย
เกมกาโล
ไปหัดมาใหม่
ขอ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย burn หรือตูดไอ้เหี้ย
พี่ ค้น
ไม่มีคน
ไม่ได้บอกใหญ่สัส โอ้ยเบคเอมึงคือสู้ได้เหรอวะ
Patching myself up a bit.
วัด สุดอะ วัดสุดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคน
แม่ไม่มีเกาะไม่มียาเกาะด้วยเปล่า
โอ้ ไอ้เหี้ยใครทักเอาวะ
ก็
สู้เขียวหมดชิบหายแล้วกูเอาอะไรไปสู้
อะไรเงี้ย ยาเกาะเปล่า
นะยาเกาะมี มีแต่ยาน้ำมาดิโอ้ลืมเล่นเลยวะ ที่จะให้ก่อนละ อุ้ย
พี่อยู่ไหนเนี่ย
ยิงอะไรอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ยิงพระยิงเจ้าก็ไปเวทกันเลย
เป็นพระเจ้าหรือเปล่า
เออ ยิงพระเหรอวะ
นี่ โอ้ยผมเด้ง
ตลอด
โอ้ชิบหายออกก่อน
อุ้ยเยอะ
ตายตายตาย
ไม่ช่วยแล้ว
ก็แตกหนึ่งตัว
ตาย
อุ้ย
ก็แตกก็แตก
เออมันจะช็อตการยิงกูโคตรกระจอกเลยออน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 
หลังหลัง
อยู่นี่ตัว
หลังเก็บสัตว์
สกัดมันสกัดมันนี่สกัดมันสู
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
Say one, whole squad no.
มันนึกว่าจะเก่งไอ้เหี้ย
เออเรียกว่ามันจะเก่งเนี่ย
นึกว่าจะเก่ง
กระจอก
เออนึกว่าจะเก่ง
อย่าง
กระจอกเอ้ย
อ่อนโพดอ่อนโพด
ไม่เท่าไหร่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 
แต่ไม่เท่าไหร่
Not far from the ring, half a minute.
ว่าละ มีกระสุนเขียวกูไหม
เสียงอะไรวะ
Recharging my shields. Patching myself up. 10 seconds. Ring's just ahead.
ต่อไปนี้ไม่อะไรวะต่อไปนี้อะไรวะลืมละ
Rings moving.
ไปดีฝ่า
Care package coming in.
Body shield here. Level 2.
ได้ไหม
ที่เป็นติดใจฮะของดี
ลองมาดูว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่า ของในตำนาน
I felt this before.
การันตีว่ะฮะ
This energy.
เจ็ดแม่ของในตำนานว่ะ
Towers, I...
Prowler SMG.
ไอ้การันตีไอ้เหี้ยไม่การันตีวะ
ยากการันตีเพาเลอร์
ก็ไม่วะ ก็
เฮ้ยเชี่ยใครมีที่ใช้อันติมั้งวะ กูอยากได้อ่ะ จะเต็มแหละ แล้วกูเดี๋ยวกูกดขึ้นไปกดแล้วกูลงมากดแทนอันติอีกรอบ เราจะได้ airdrop 2ลูกเว้ย
โอ้ยจีเนียสวะ
จีเนียส เอาแป๊บนึงอีก 7%ไป
อะไรอะ เอ้า
อะไร
เฮ้ยมีตรงนี้ด้วยอะ
ก็ทางขึ้นไม่ใช่
เอ้า
นี่ไง
ไม่มันตอนแรกมันมีปุ่มนี้ด้วยมันเป็นปุ่มฮิวเว้ยโคตรเจ๋งเลยลงมาดิลงมาก่อน
แป๊บนึง ขอกดอันติแป๊บ
Here's your birthday present.
อ่ะ มันเป็นปุ่มฮิวเมื่อกี้น่าจะนะมันเขียนว่าฮิวฮิวอะไรไม่รู้อะ
อ๋อมันอยู่เนี่ย
ไหน
เออเป็นไอแพลตฟอร์มสีแดงอะ
ขึ้นไปเอาไอ้ดอป
ตัวเจแดด
โอ้
ลูกหนึ่ง
Come and get your birthday present.
ปั๊มว่ะ
มีคนมา
Hostile over there.
เชี่ยเห็น airdrop ไม่ได้เลยพวกเหี้ย ปลอม
ตัวปลอมนี่ว่า
ตัวจริงก็น่าจะแถวนั้นแหละ
เออ
เนี่ยอยู่ของผม
ก็มาดิหน้าเหี้ย
วงบีบว่ะเราต้องเข้าไปขั้นนิดนึง
ที่นี่ก่อน
New kill leader appointed. Heads up. New kill leader.
เฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้มี
Let's go this way.
ครับมิ
มี ในบ้านเห็นปะ
รอกูก่อน
Throwing Arc Star.
Shooting. Recharging my shields.
มีอ้วนอย่าเข้าไปเลย เกาะม่วงว่ะ
ลืมเปลี่ยนโหมดอีกแล้วไอ้สัตว์
Recharging my shields. Round two. Beginning.
Listen up, I'm getting shot at.
ลาแก๊สมาแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
Eyes are open now.
เนี่ย
ว้าว
เฮ้ยอะไรเออ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยตีใหม่ไอ้สัตว์ โอ้โห
Already on my mark. Firing first
ไอ้เหี้ยคือเหี้ยอะไรรู้ไหมกูวิ่งเข้าหาตีใหม่แล้วกูวินวอล์กเว้ย อ๋อถ้าไม่ทำวิ่งกูเหี้ยเหลือเกินวะเนี่ย
Give me a Sec. Recharging shields.
ไม่เห็นกูเฉยไม่เห็นกูจริง
เอ้ย
ไม่เห็นกูจริงด้วย
แถวบ่อมีคนนะเวกเราอะ
กูไปแล้ว
Taking a knee.
Firing. Taking fire.
อ๋อ
Reload. I'm down.
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่ไม่น็อกจะตายอยู่แล้ว เชื่อเลย
ฮะ
โอ้ ห่วยเหี้ย เอ้ยมันมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ ลงไปโบ้พวกเหี้ยนั่นดีกว่า
อย่าง
อย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม หามิงคอเที่ยเลยครับ ทำไมวันนี้เราไม่ค่อยได้ยิงกันเลยวะ
นั่นแหละสิ
There is a new kill leader.
ตูดิโยดิโยเจซื้อ
เชี่ย
อะไรคาถาคาถา ติดที่อะไรวะ มาแล้ว
อุ้ยหนีดิเหี้ยเราวิ่งไวกว่าแค่นั้นแหละ
ตูดิโยดิโยเจซื้อ ไอ้เหี้ยจะบ้า
เฮ้ยวงเฮ้ยเชี่ยมึงวงสองเหลือเจ็ดตี้เองเหรอวะ ของจริง
โคตรวะทบไปไม่เถื่อนวะ
เออ จะหลักสูตรทั่วไปเหรอ
<laughs> โคตรวะ
Round 3. Beginning ring countdown. Champion eliminated.
ตายแล้ว
แชมเปี้ยน eliminated อุ้ยไอ้เจ้ามี airdrop เรียกหนึ่งแล้วก็ airdrop ธรรมดาหนึ่งแค่นั้นแหละ
โอ้
เชี่ยซัดแอบ อดีตสัตว์ มาดิมาดินี่แปะแปะ
โอ้โหเรื่องหายไปน้ำ
แปะแปะนี่แปะแปะเล่นซ่อนแอบมาดิเล่นซ่อนแอบเก่ง
โอ้ยโยโยซื้อ
เพื่อนกูตอนเล็กไปดิเฮียเพื่อนกูเล่นซ่อนแอบเก่งจะมาดิเฮีย เรียบร้อย นัดเดียวเท่านั้น
ไม่โดดด้วย
จอกเดี๋ยวไว้ในกระจอก คือ หนีเก่งตัวหนีเก่ง
มาเดี๋ยวเพื่อนกูนักวิ่งเก่าสัตว์
ปอทอง โอ้
วิพีคีป ก็มาดิเฮ้ยเอาพีคีปไปลอยแม่งเลยเฮีย พีคีปแม่งโหดอยู่แล้ว
เฮียบนต้นไม้
จุกเหรอไอ้เฮีย
ไอ้ ninja
อันนี้คือการจุกเหรอ
คือสี ninja
สัตว์
ไอ้ยี่บ่ายมีโดน
เฮ้ย เชี่ยหน่วยสอดแนม
หน่วยสอดแหนม
เชี่ยมีเสียง ninja วิ่งแถวนี้เต็มเลยว่ะไอ้เชี่ยเอิร์ธเล่ามาดิ
ไอ้
เชี่ย
สายมือ
ยี่ทำไมนี่เป็นเกาะวะ
แค่นี้แหละมึงตายแน่
อยู่กูต้องเจอไอ้เหี้ยแบบนี้
เชื่อก็มาดิเพื่อนกูผิวไอ้เหี้ย
เกาะก็ไม่มี
เพื่อนกูต้องคาบข่าวกลับไปบอกที่หมู่บ้านให้ได้แค่นั้นแหละ
เออ เป็นไงกูเจอที่ชุบแล้ว เหมือนจะไม่มีคนแล้ว
เชื่อก็มาดิไม่จะมาตอนมึงชุบนี่แหละ
น่าสนใจเดียว
น่าสนใจว่ะ
Warning. Ring closing.
เฮ้ย
ร้อยไอ้เหี้ยเตรียมตัวตาย เชื่อตอนนี้มีชาร์จเวอร์สองอันแล้ว
Body shield here. Level 2. You need one of these. Backpack here.
เออฮาดิโฮ
This time will be different.
ตัวนี้ไม่มี
Let's check out this area.
เหมือนกูได้ยินเสียงโครนน่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
Spitfire here.
เหี้ยไม่ไหวแล้วทำคอนเทนต์ดีกว่าว่ะลูกสองสอง
Heads up.
กระบอก
Not all of us are in the ring.
ดูไปสอดแนมให้ กูมีวิชา ninja ติดตัวอยู่
เหี้ยมึงก็มาดิ เชี่ยแขกมาว่ะ
Listen up, I'm calling a lifeline package in.
เชี่ยแขก
We're doing great. Only two enemy squads remain.
เฮ้ยทูเอเนจีสควอตรี
เข้าทางนี้แน่เลย
เมน
Hostile over there.
Calling in a lifeline package.
Hacking hack ulti ไอ้เหี้ยของจริง
แข่งกันที
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
Care package over here.
ไม่ใช่ทนายกัน
มันเลิกดับกลับห้องแล้วเหรอวะ
เดี๋ยว
แค่กูลูกศรสองกระบอกอะตอนเนี้ย
เอ้ยมีโคบอันนี้ด้วยโคบคูณ12เฮียน่ะ โอ้ยตรงนี้สไนเพียบอ่ะ
R99 here. R99 here.
เชี่ยกูไม่เล่นแล้วกูทำคอนเทนต์กูลูกซองสองกระบอก
เออ อุ้ยก็ผิดเฮียลั่นเลย
เรียบร้อย แค่เปิดจุด
ในอันในนายนะ เออ
อ่ะ
Rings moving.
อันในนายนะ
ไหน
Go this way.
เออ ก็ผิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย อ่ะ ระเบิด
ไม่มีคน
คน
มาเดี๋ยวเหี้ยเกาะไว้หนึ่ง เจออีกไอ้เหี้ยอยู่ต่อไป เฮ้ยเจอ
เป็นรถละ
Reposition here.
ผมดิเหี้ย
Phasing.
ทัน
ทำคอนเทนต์แหละอุ้ย
แอบกูแอบเป็น ninja
คนเล่นโดน
I'm getting hit over here.
เออ
เรียบร้อยเมืองหิน เฮ้ยอยู่ตรงนั้นตี หนึ่งอยู่ตรงนั้นตีหนึ่ง
Let's go this way.
Patching myself up.
ความยาก
เราต้องเข้าวงว่ะ
แอบตรงกูมะ
อุ้ย อยู่ตรงนั้นเลยเพื่อน
Might be something good this way.
ตีหนึ่ง
รอมันยิงกันให้มันดาวตัวสองตัว
Patching myself up.
ไม่ไอ้เชี่ยมันไม่ออกมายิงหรอกมั้ง
1 minute. Rings nearby.
ไม่อยู่ในวงอ่ะ เจอสัตว์ ตัวสนิเกอร์
Rings next door. 45.
เอ็มชิเรต
อ๋อ
โอ้ย
เอาเอเฟก
ninja กูปีนไม่ถึง
สนิก
ใครอยากเอาเกาะปะกูแบ่งให้
กูเล่นเกมสเตลมาเยอะ
แบ่งให้
Not sure. Think there's a sniper in the area.
มีคนปิ๊งกู
Less than 30 seconds. Rings nearby.
หายแล้ว
เชี่ย
เดี๋ยวแตก
มีคนชอบมึงเหรอ
คนละปิ๊งไอ้สัตว์
อ่ะโอเค
<laughs> มีฝั่ง
ฮะ
ไม่เห็นไม่เห็นกู หรือไม่เห็น
เฮ้ย นี่ตีหนึ่ง
Might be something good this way.
เฮ้ยมันเอากันแล้วมันเอากันแล้ว
ผมเอาเลยเหรอ
เอ้ยสัตว์ถุงยางมันถอดแล้ว
มันในตูดเลยเหรอ
มันถอดถุงยางแล้ว ไอ้เหี้ยอยู่ในบ้าน
ninja
โดนเลย
With enemy.
ninja ninja
เอ็ม ninja เอ็ม ninja เอ้ย
เจ้ากูแบบ
ลืมเห็น
ninja
ชื่อวงบีไอ้สัตว์
เข้าวงอะมึงคิดดู
ninja
เข้าวงได้อะแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
กูย่องกูย่อง กูย่องเฮ้ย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 
อุ้ย
Here. Just giving my shields a recharge.
เหี้ยมันอยู่ในบ้านว่ะ เอาดิ
ปาระเบิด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 
อุ้ย
อุ้ยใครปาระเบิดวะ
ตกใจ
ไอ้สัตว์
มาดิไอ้สัตว์เป็นไงของจริงปะ วงท้ายกู
ระเบิดแตก
มึงดูดิวงท้ายกู
เอาตาย
โอ้ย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 
วงท้ายกูมีวงม่วงอ่ะ เยอะเลยสัตว์ ข้างบน ข้างบน
ในลายตรงนี้
เนี่ย กูไม่ของจริงจัด
อุ้ย ว้าย
มาดิ
Reloading. Down to target.
อะไรกิปเปอร์โก
ท้ายอยู่ไหนอ่ะท้ายอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยอยู่นี่ไอ้สัตว์
ข้างบนข้างบน
อยู่ข้างบน ว้าย
พวกนี้กระจอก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 
เชื่อ เชื่อป่ะไอ้แค่ระเบิดช็อตเมื่อกี้เนี่ย ช็อตเดียวอ่ะอีโวกูม่วงเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย นี่โดน
ใช่เหรอไอ้ที่เจ๋งวะ
รอเหี้ยอะไรอ่ะ
You are the Apex Champions.
โดนใครมันก็ไม่รู้นะไอ้เหี้ย มายิงเพิ่มอีกสองยิงลูกซองเพิ่มสองทีแม่งม่วงแล้วไอ้เหี้ย
โดนลมควันนะ โดนลมควัน
ไอ้เหี้ยสกอร์พวกกูไม่น่าแชมป์เลยไอ้เหี้ย
ของจริงเหรอ ninja ไม่รู้จักเหรอ
ไอ้เหี้ยกูแม่ง ninja
แล้วไป20 นาที
จ้าของแท้